เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ ก็ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ยังคงจะเชียร์ในส่วนของตัว USD Future ต่อนะคะ ตามทิศทางการอ่อนค่าต่อเนื่องของค่าเงินบาทนะคะ หลังจากที่ลงไปแล้วก็ไม่หลุดระดับ 31.80 บาท แล้วก็มีการดีดตัวกลับขึ้นมา เหนือระดับ 32 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ในส่วนของดัชนีดอลลาร์สหรัฐก็ปรับตัวพุ่งขึ้นทำจุดสูงสุดในรอบ 11 เดือนเมื่อวานนี้ เนื่องจากรายงานการประชุมเฟดรอบล่าสุดเนี่ยก็มีการระบุถึงภาพของตลาดแรงงานที่ปรับตัวดีขึ้นกว่าคาด แม้ว่าอาจจะไม่ได้มีการระบุถึงกรอบเวลาที่ชัดเจนที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แต่ว่าก็ตลาดดูค่อนข้างจะ มองว่าทางเฟดเองเนี่ยมีสัญญาณที่คุมเข้มในเรื่องของนโยบายออกมาเล็กน้อยอยู่เหมือนกัน ก็ยังจับตาดูกันต่อในส่วนของการแถลงการของประธานเฟด ในคืนวันพรุ่งนี้ในการประชุมธนาคารกลางโลกที่แจ็คสันโฮนะคะว่าจะมีสัญญาณในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วก็การดำเนินนโยบายทางการเงินอย่างไรออกมาบ้าง ขณะที่ ในฝั่งของ ECB เองเนี่ยก็จับตาดูกันอยู่เหมือนกันว่าจะมีการ ความเห็นในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมจาก ECB ออกมาอย่างไร ซึ่งถ้ามีในเรื่องของ ทิศทางที่จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมก็มีโอกาสที่จะทำให้ยูโรเนี่ยอ่อนค่าลงมา แล้วก็ยังเป็นตัวหนุนในส่วนของดัชนีดอลลาร์สหรัฐถ้า มีแนวโน้มจะออกมาในลักษณะคล้ายๆ QE ของเฟด ในส่วนของปัจจัยภายในเองเนี่ยแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นแรงหนุนต่อค่าเงินบาทในทิศทางแข็งค่าในระยะกลาง จากความคืบหน้าในวันนี้ที่มีการสรรหาชื่อนายกรัฐมนตรี แล้วก็คงจะมีการจัดตั้งครม.ได้ในสัปดาห์หน้าเป็นลำดับถัดไป แต่ว่าในระยะสั้นๆเองเนี่ยก็มองว่าตลาดก็ได้มีการคาดการณ์ต่อประเด็นดังกล่าวไปแล้วก็มีการตอบรับไปในระดับหนึ่งแล้วอยู่เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักอาจจะมาจากในส่วนของปัจจัยภายนอกมากกว่าที่ทำให้ เห็นในส่วนของค่าเงินบาทเนี่ยมีทิศทางที่ฟื้นตัวขึ้นมาหรือว่าอ่อนค่า ลงมาจาก ในช่วงสัปดาห์ก่อน ขณะที่นักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยกลับมาซื้อสุทธิต่อเนื่องในส่วนของตลาดตราสารหนี้เมื่อวานซื้อสุทธิเป็นวันที่ 3 อีก 3,702 ล้านบาท แต่ว่าก็ซื้อในส่วนของตลาดหุ้นไม่มากประมาณ 400 กว่าล้านบาท ทำให้ภาพระยะสั้นเนี่ยในส่วนของการเคลื่อนไหวของฟันฟลอก็ยังดูไม่ค่อยชัดเจนแม้ว่ายังมองว่าระยะกลางเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะไหลเข้ามาตามความคืบหน้าทางการเมือง แล้วก็แนวโน้มที่จะเห็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยได้ในลำดับถัดไป จึงมองว่าในส่วนของ USD U14 วันนี้ก็มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวขึ้นต่อเนื่องจากเมื่อวาน แล้วก็มีโอกาสที่จะผ่านระดับ 32.10 บาทขึ้นไป แนวต้านถัดไปที่ระดับ 32.20 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐตามทิศทางของค่าเงินบาท ที่แข็งค่าทะลุระดับ 32 บาทขึ้นมา ปิดการประชุม ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนจึงแนะนำให้เปิดสถานะลอง USDU 14 ที่ระดับ ATO เป้าหมายทำกำไรที่ระดับ 32.15 ถึง 32.20 บาท ตัดขาดทุนต่ำกว่าจุดที่เข้าเปิดสถานะราว 0.05 บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ